คงไม่มีเวลาใดที่ดีกว่านี้แล้วนะครับสำหรับ Meta เองที่จะส่งอาวุธใหม่อย่าง Threads นะครับมาพิชิตข้าศึกอย่าง Twitter ของ Elon Musk ที่กำลังอยู่ในช่วงอ่อนแอมากๆนะครับเจอมรสุมรุมเร้าหลายด้านทั้งวิกฤตทางด้านการเงินทำให้แอปเองเนี่ยแทบจะไม่มีเงินจ่ายค่า cloud นะครับจนต้องลดปริมาณการเสพคอนเทนต์ของผู้ใช้ทั่วไปลง หรือแม้กระทั่งผู้นำใหม่อย่าง Linda Yaccarino เองที่ไม่ใช่คนสาย tech โดยตรงนะครับก็ยังมีคำถามว่าจะนำพา Twitter เนี่ยไปรอดได้หรือไม่ และมันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ทาง Mark Zuckerberg เองเนี่ยใช้กลยุทธ์นี้ในการโคลนแพลตฟอร์มคู่แข่งเพื่อกำจัดคู่แข่งนะครับพวกเขาทำมาหลายครั้งแล้ว แต่ดูเหมือนว่าไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่ Threads จะมีความแตกต่างจากแอปอื่นที่เคยล้มเหลวของ Mark Zuckerberg มันมีอะไรบ้างนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับใน EP นี้ก็มาต่อกันถึงประเด็นร้อนที่เป็นข่าวออกมานะครับที่ตัว Mark Zuckerberg เองเนี่ยจะมีการปล่อยแอปตัวใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Threads by Instagram ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการออกมาท้าชนโดยตรงนะครับกับ Twitter ของ Elon Musk เองจะเห็นได้ว่าทั้งคู่เนี่ยมีปัญหากันมาในหลายๆประเด็นแล้วนะครับเรื่องความคิดที่ไม่ค่อยตรงกันมากนักนะครับในหลายๆเรื่องตัวอย่างเช่นในเรื่องของเทคโนโลยี AI Mark Zuckerberg เองเนี่ยมองว่าควรจะเปิดให้ AI เนี่ยพัฒนาอย่างเสรีนะครับไม่ควรจะมีอะไรไปเบรกนวัตกรรมที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันจะขัดขวางความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีแต่ว่าทาง Elon Musk เองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ conservative มากกว่านะครับมองเห็นภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเทคโนโลยีอย่าง AI นะครับและมองว่าควรที่จะมีการควบคุมแล้วก็ตรวจสอบความปลอดภัยให้ดีซะก่อนนะครับก่อนที่จะมีการปล่อยให้คนทั่วไปเนี่ยนำไปใช้งานจริงๆหรือแม้กระทั่งข่าวล่าสุดที่จะมีการต่อยมวยในกรงกันเลยนะครับมีการท้าชนกันผ่านทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเองดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยก็มีประเด็นที่ค่อนข้างขัดแย้งกันหลายๆประเด็นนะครับรวมถึงในเรื่องธุรกิจที่ตอนนี้ Elon Musk เองเนี่ยเข้ามาท้าทายทาง Mark Zuckerberg โดยตรงนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นทาง Elon Musk เนี่ยทำธุรกิจที่ท้าชนกับ Mark Zuckerberg โดยตรงมากนักนะครับ Elon Musk ไปทำพวก Tesla SpaceX หรือว่าอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ยังไม่ค่อยถือว่านับเป็นการแข่งขันโดยตรงกับทาง Mark Zuckerberg แต่ว่าการที่ Elon Musk เข้าไป take over Twitter เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเครือข่ายโซเชียลมีเดียเองเนี่ยก็ต้องมีการแย่งฐานผู้ใช้งานซึ่งกันและกันนะครับก็กลายมาเป็นคู่แข่งคู่แค้นกันโดยตรงเพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกใจนะครับทำไม Mark Zuckerberg เองเนี่ยเริ่มกลับมาเดินกลยุทธ์เก่าๆอีกครั้งนั่นก็คือการโคลนนิ่งแอปคู่แข่งนะครับเพื่อทำการฆ่าคู่แข่งนะครับแม้จาก ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับแน่นอนว่ามาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเองเนี่ยไม่ได้ทำแบบนี้เป็นครั้งแรกนะครับเขาพยายามทำมาหลายครั้งแล้วนะครับหากมีคู่แข่งที่คิดจะมาแย่งฐานผู้ใช้งานแพลตฟอร์มของเขานะครับดูเหมือนว่าผลงานในอดีตเนี่ยจะไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่นะครับทั้ง Poke เองที่หวังจะมาฆ่า Snapchat หรือ Lasso เองนะครับที่หวังจะมาหยุดยั้งกระแสความร้อนแรงของ TikTok แต่แอปทั้งสองเนี่ยก็ล้มเหลวไม่เป็นท่านะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเองก็ได้เรียนรู้นะครับว่าการโคลนนิ่งเพื่อมาต่อสู้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับกับการสร้างฟีเจอร์เลียนแบบในแอปหลักไปเลยนะครับแน่นอนนะครับทางมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเองเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นการโคลนฟีเจอร์แทนนะครับแล้วก็ใส่มาในแอปหลักตัวอย่างเช่น Story ของ Snapchat นะครับกลายเป็นว่าได้รับความนิยมอย่างมากใน Instagram และ Facebook หรือแม้กระทั่ง Reel เองนะครับที่ทาง Mark Zuckerberg ก็ Copy จาก TikTok มาโดยตรงนะครับก็ดูเหมือนว่าค่อนข้างจะไปได้ดีแล้วก็ทาง Mark Zuckerberg เนี่ยค่อนข้างดันพวกคลิปวิดีโอสั้นแบบเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับแต่การสร้างแอปใหม่มาเลยเนี่ยไม่เคยประสบความสำเร็จมานะครับสำหรับทาง Mark Zuckerberg เองซึ่งแอปตัวใหม่อย่าง Threads นะครับที่กำลังจะเปิดตัวในวันที่ 6 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็มีข่าวหลุดข้อมูลออกมาบ้างแล้วนะครับจากสื่อยักษ์ใหญ่หลายๆแห่งนะครับที่ได้เปิดภาพบางส่วนที่หลุดออกมานะครับเป็นภาพหน้าจอแสดง interface ของแอปที่มีการดัดแปลงมาจากแอปหลักอย่าง Instagram นะครับซึ่งแน่นอนว่าทาง Mark Zuckerberg เองเนี่ยต้องการแยกตัว Threads นี้ออกมานะครับเพื่อมาต่อสู้กับ Twitter โดยตรงข้อมูลที่หลุดออกมานะครับโดยเฉพาะจากประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตภัณฑ์ของ Meta อย่างคริส ค็อกเองเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าแอปเนี่ยจะทำงานโดยใช้ระบบบัญชีของ Instagram เองนะครับดังนั้นเนี่ยผู้ใช้ก็ไม่จำเป็นต้องกรอกรายละเอียดให้ยุ่งยากอีกต่อไปนะครับหากมีบัญชีผู้ใช้ Instagram อยู่แล้วเนี่ยก็พร้อมที่จะใช้งานได้เลยนะครับข้อมูลผู้ใช้ข้อมูลอื่นๆเนี่ยจะถูกโอนไปยังแอปใหม่ทันทีส่วนฟีเจอร์อื่นๆเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการโคลน Twitter มาแบบโดยตรงนะครับซึ่งทาง Meta เองเนี่ยมองว่า Threads เองเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่เราชุมชนมารวมตัวกันเพื่อคุยกันเกี่ยวกับทุกสิ่งนะครับตั้งแต่หัวข้อที่สนใจไปจนถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านะครับสามารถที่จะติดตามผ่านแฮชแท็กหรือ Follow Creator ได้โดยตรงนะครับในคนที่เราสนใจในเรื่องเดียวกันนะครับมีการใส่ความคิดเห็นอะไรต่างๆได้เช่นเดียวกับ Twitter นะครับก็เรียกได้ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็คือ Twitter เวอร์ชันของ Meta นั่นเองนะครับต้องการที่จะมาล้ม Twitter โดยตรงซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้ามองสถานการณ์จริงๆในตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่า Twitter ของ Elon Musk เองเนี่ยก็กำลังประสบปัญหาหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะปัญหาเรื่องการเงินมันเป็น ช่วงเวลาที่ถือว่าน่าสนใจนะครับในการเปิดแอปอย่าง Threads ในตอนนี้ เพราะว่า Twitter กำลังอยู่ในช่วงอ่อนแอนะครับ การที่จะออกรบในช่วงที่คู่แข่งกำลังอ่อนแอเนี่ยถือว่าเป็นก้าวย่างที่สำคัญมากๆ ในการเปิดตัวแอปใหม่ตัวนี้ของทาง Meta เองนะครับ และตอนนี้ทาง Twitter ก็กำลังมีปัญหากับผู้ใช้นะครับ เกิด Hashtag ที่โอ้โหประท้วงตัว Elon Musk เองนะครับที่พยายามจำกัดแม้กระทั่งผู้ใช้งานนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นได้ว่าส่วนใหญ่การจำกัดการใช้งานเนี่ยจะไม่ค่อยกระทบกับฝั่งผู้ใช้งานหลักนะครับ ส่วนใหญ่จะไปกระทบกับกลุ่มธุรกิจที่ต้องการโปรโมทสินค้าโปรโมทแบรนด์อะไรทำนองนี้นะครับ อาจจะต้องเสียตังค์ boost เพิ่มเพื่อให้เปิดการมองเห็นอะไรทำนองนี้ ซึ่งถ้ามองกันจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่รับได้นะครับ แต่ว่าข่าวล่าสุดที่ออกมาทางฝั่ง Twitter เนี่ยกลายเป็นว่า limit ให้ผู้คนทั่วไปนะครับสามารถมองเห็นทวีตได้จำนวนจำกัดนะครับ ซึ่งหากต้องการเห็นเพิ่มก็ต้องไปเสียเงินสมัครสมาชิกรายเดือน Twitter Blue นะครับสามารถที่จะเห็นเพิ่มได้มากกว่าปกติ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ user ทั่วไปเนี่ยรับไม่ค่อยได้นะครับเอาจริงๆ เพราะว่ามันควรจะเป็นการเปิดให้มองเห็นแทบจะทั้งหมดอยู่แล้วนะครับตามหลักที่ทางแพลตฟอร์มส่วนใหญ่ทำนะครับ Twitter เนี่ยถือว่าสร้างแนวคิดใหม่ๆออกมา แต่ว่าดูเหมือนมันจะไม่ตอบโจทย์ user โดยเฉพาะเหล่าแฟนพันธุ์แท้ของ Twitter เองนะครับ ในไทยเนี่ยก็มีผู้ใช้มากมายนะครับ กลุ่มแฟนดอมกลุ่ม การเมืองต่างๆเนี่ยก็สิงสถิตอยู่ใน Twitter เป็นจำนวนมากนะครับ การที่มีแอปใหม่เข้ามาเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ Threads นะครับที่เป็นแอปแรกที่พยายามที่จะมาต่อกรกับ Twitter ก่อนหน้านี้ก็มีหลาย ๆ แอปนะครับ Blue Sky ของ Jack Dorsey เอง หรือว่าแอปที่เป็นฝั่งของใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนที่เข้ามาคิดจะมาแย่งฐานผู้ใช้ของ Twitter แต่ว่ามันก็ดูเหมือนว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับ แน่นอนว่าการที่จะย้ายผู้ใช้งานโดยเฉพาะกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์นี่ที่มีมากมายนะครับที่มีฐาน follower จำนวนมากเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็คงคิดหนักนะครับในการที่จะย้ายแพลตฟอร์มจริงๆ แต่ว่าประเด็นในตอนนี้ก็คือมันเกิดความเสี่ยงขึ้นกับ Twitter นะครับ เพราะว่า Twitter เริ่มออกฟีเจอร์ เริ่มจำกัดอะไรต่างๆ ให้กับกลุ่มผู้ใช้งานทั่วไป ซึ่งมันไม่เป็นผลดีแน่นอนนะครับสำหรับ เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายนะครับ ที่เขาก็อยากที่จะโปรโมทสิ่งต่างๆ ให้กับ follower ของพวกเขาเห็นต้องการส่งต่อความคิดอะไรต่างๆ แต่ว่ามีการปิดกั้นไม่ให้ user ทั่วไปมองเห็นเนี่ยมันก็อาจทำให้เกิดการชั่งใจได้นะครับเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ที่มี follower มากๆ อาจจะมีแนวโน้มนะครับที่จะย้ายไปอยู่แอปอื่นๆได้ แล้วก็ Threads เองเนี่ยก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะครับที่มีแนวโน้มที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะพยายามย้ายไป เพราะว่าหนึ่งก็คือมัน friendly อยู่แล้วนะครับ มีฐานผู้ใช้หลักอย่างในแพลตฟอร์ม Instagram เองโครงสร้างหลักก็มาจาก Instagram นะครับ ซึ่งหากสามารถที่จะ migrate พวกกลุ่ม follower อะไรได้เนี่ยโอ้โหถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่าใน Instagram เองเนี่ยมันเป็นสื่อที่มีอิทธิพลสูงมาก ๆ อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าสามารถ migrate follower เหล่านี้เข้ามาในแอปใหม่อย่าง Threads ได้เนี่ยมันอาจจะเป็น Key Feature ที่เด็ดมาก ๆ ของ Threads เลยนะครับ ที่สามารถที่จะเป็น Killing Feature เพื่อทำลาย Twitter และยังมีอีกหลายประเด็นนะครับ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นที่ Twitter กำลังมีปัญหามากมายจำนวนพนักงานเนี่ยก็น้อยลงไปมากๆนะครับ ยากที่จะมาสร้างฟีเจอร์อะไรที่จะมาต่อสู้กับหากการที่มาร์ค ซักเบิร์กทุ่มประกาศทุ่มสรรพกำลังโดยเฉพาะเหล่าพนักงาน engineer ต่างๆ ที่อยู่ใน Meta เองมาลุยกับโปรเจกต์ใหม่อย่าง Threads เนี่ยก็ทำให้ Twitter เนี่ยหนาวๆร้อนๆได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าสรรพกำลังของพวกเขาอ่อนแอลงไปมากนะครับ หลังจากที่ลดพนักงานลงไปจำนวนมหาศาล การได้ CEO ใหม่อย่างลินดา ยัคคาริโนเองเนี่ยก็มันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ มันเป็น point หนึ่งที่ถือว่ามีผลต่ออนาคตของ Twitter เช่นเดียวกัน เพราะว่าเธอเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนสาย tech นะครับ เป็นคนสายอุตสาหกรรมโฆษณามากกว่า และที่สำคัญย้ายมาจากสื่อใหญ่อย่าง NBC นะครับ มันดูเหมือนว่าอีลอน มัสก์เองเนี่ยต้องการลินดาเนี่ยมาเพื่อกอบกู้ Twitter ในการสร้างรายได้โมเดลใหม่ๆนะครับ ไม่ใช่มาเพื่อแก้ไขฟีเจอร์ต่างๆ เพื่อมาต่อสู้กับคู่แข่งหากมันเกิดขึ้นจริงๆ อย่าง Threads ของMeta นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆนะครับในตอนนี้กับสถานการณ์ของ Twitter ที่จะเจอคู่แข่งที่พวกเขาอาจจะไม่เคยเจอมาก่อนนะครับแล้วก็เป็นคู่แข่งที่มีความพร้อมในทุกๆด้านทั้งเงินทุนทั้งสรรพกำลังทรัพยากรโดยเฉพาะเหล่า engineer ต่างๆ ระดับเทพที่มีอยู่มากมายของ Meta เองนะครับ หากมาร์ค ซักเบิร์กสั่งลุยเนี่ยเชื่อว่ามันจะกลายเป็นงานหนักมากๆนะครับของ Twitter ของ Elon Musk นั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของแอปใหม่ของ Meta อย่าง Threads ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadon @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ